และนี่คือ สาม หีบลับที่ดีที่สุดใน เก้าสิบเก้า Night in the Forest อย่าลืมกดใจและกดติดตามแวะไปดูที่มองยูมีทั้งไก่คานและไก่เจม อันดับที่ สาม หีบทับทิม ในหีบนั้นจะมีของทั้งหมด หก อย่างด้วยกัน ซึ่ง หก อย่างนี้ก็คุ้มหมดเลยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือยนต์หรือว่าเกาะแดง แล้วก็จะมีปุ๋งบ่งลูกซองมาด้วยเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งหีบที่ดีมากๆเลยเลยนะ อันดับที่สองหีบเพชร ลุงฮีเจอเพชรแล้วเย่เฮเย่เฮเย่เฮเป็นหนึ่งหีบที่เห็นแล้วแต่ละที่เนี่ยก็ต้องยิ้มหวานอยู่แล้ว เพราะยังไงเราก็ได้เพชรแน่นอนนะนะ และอันดับที่หนึ่งหีบเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว เจ้าหีบเอเลี่ยนเนี่ยมีของ drop ทั้งหมด สี่ อย่าง นั่นก็คือเกราะเอเลี่ยนดาบเลเซอร์ แล้วก็ปืนเลเซอร์ แล้วก็เพชรนั่นเอง บอกเลยว่าของแต่ละอย่างเนี่ยได้มาก็ต้องชื่นใจแน่นอน แล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบเปิดหีบอะไรกัน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์กันด้วยนะ